อ้าว ครับก็สวัสดีครับ คณาจารย์บุคลากรและนิสิตที่น่ารักของ คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ KUC ของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การเปิดเทอมภาคปลายปีการศึกษา 2564 นี้นะครับ ก็คิดถึงน้องนิสิตนะโดยเฉพาะปีหนึ่งมาก ๆ เลยนะครับ อยากจะให้ได้เข้ามาเรียนได้สัมผัสบรรยากาศทุกสิ่งอย่างนะรวมทั้งสัมผัสรุ่นพี่ที่ดูแลสัมผัสอาจารย์ เราจะได้ซึมซับความเป็นพี่น้องความเป็น ลูกศิษย์อาจารย์กันได้อย่างเต็มที่นะครับ เทอม ปลายนี้นะครับเราก็หวังว่าเราจะได้เข้ามาเรียน onsite นะครับแต่ก็ให้อยู่ในภายใต้มาตรการที่ระมัดระวังนะครับ เพราะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ปกตินักนะก็หวังว่าเราจะ นะเข้าสู่สถานการณ์ปกติ ซึ่งเป็นลักษณะปกติใหม่นะครับ เป็นลักษณะ new normal ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพครับ จากนี้ต่อไปนะครับในเทอมนี้ก็คิดว่าทั้งบุคลากรคณาจารย์และนิสิตก็คงมีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นอยากจะได้เกรด A 5 ตัวอาจารย์ก็อยากจะมีงานวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับหรืออยากจะจัดการเรียนการสอนในลักษณะไฮบริดคือสอน onsite ด้วยออนไลน์ด้วยนะครับให้มีประสิทธิภาพก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับสามารถปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ภาคปลายปีการศึกษา 2564 ณ โอกาสนี้ครับ สวัสดีครับ